แนะนำตัวเครื่องในการดูดไขมันว่าคุณหมอใช้เครื่องอะไรบ้างแล้วก็มีกี่เครื่อง
พอเวลาเราเจอคนไข้ที่หลากหลายเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับแต่ละเคส ตัว Laser สลายไขมันหรือเวลาเราทำเทคนิคนี้แผลจะเล็กมากอ้วนมากๆตัวใหญ่ๆผมก็จะใช้เทคนิคที่เป็น
ค่ะคุณหมอ
Ultrasound Body-jet ตัวนี้ก็จะเป็นสลายไขมันดูดไขมันด้วยการใช้น้ำเป็นเรื่องเอาไขมันมาทำหน้าอกทำก้นอะไรเงี้ย Bodytite คนไข้เพิ่งคลอดไปมีลายืแตกมีรอยแตกฝรั่งที่ผอมๆเนื้อเยอะหลวมๆนะส่วนการดูดทั่วไปเราก็จะมีตัวเล็กตัวเล่นก็เป็น Power Assistant อีกตัวหนึ่งในการดูด
อ๋อ อ ม ค่ะ อืม ตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะออฟฟี่นะคะ Chiangmai Clinic Guide นะคะ วันนี้นะคะออฟฟี่อยู่กับคุณหมอดนัยอีกแล้วนะคะ ก็
ครับ
ขออนุญาตสวัสดีค่ะ ก็คุณหมอเนี่ยก็คือเป็นคุณหมอท่านแรกๆอะค่ะที่ออฟฟี่ไว้วางใจนะคะ ให้ดูแลในเรื่องของการดูดไขมันนะคะ เพราะว่าประสบการณ์เนี่ยก็คือมากกว่า 20 ปีเลย วันนี้นะคะก็จะให้คุณหมอค่ะมาแนะนำตัวเครื่องในการดูดไขมันว่าคุณหมอใช้เครื่องอะไรบ้างแล้วก็มีกี่เครื่อง คุณหมอแนะนำให้หน่อยนะคะว่า
ได้ครับ
เครื่องตัวไหนใช้เหมาะกับอะไรบ้าง
ก็ จริงๆวันนี้มาเหมือนมาดูของเล่นผมมากเลยนะครับเพราะว่าการดูดไขมันเนี่ยจริงๆอยู่ที่คนดูดมากกว่าคืออยู่ที่
ค่ะ
liposurgeon ตัวหมอที่ทำแต่เนื่องจากพอเวลาเราเจอคนไข้ที่หลากหลายเนี่ยเราก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับแต่ละเคส ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากคือเป็นตัว Laser สลายไขมันหรือว่า Laser lipolysis นะครับ
ค่ะ
ตัวเครื่องเนี่ยมาจากเยอรมันแล้วเราก็เป็น Laser ที่ตัวให้กำเนิดแสง Laser ก็คือตัวไดโอด
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไดโอดจะจับน้ำเวลาเราทำเทคนิคดูดไขมันด้วยเทคนิคเปียกอย่าง Tumescent Liposuction เราใส่น้ำเราใช้ Laser นี้ในการสลายซึ่งก็จะมีประโยชน์2ข้อ
ค่ะ
ข้อแรกคือเซลล์ไขมันถูกทำลายถาวรนะครับแล้วก็ตัวพลังงานความร้อนจากปลายไฟเบอร์ออปติกของใยแก้วของ Laser เนี่ยก็ทำให้เกิดผิวหดกระชับด้วยนะครับ
ค่ะ อื ม
ที่สำคัญคือเวลาเราทำเทคนิคนี้แผลจะเล็กมากแผลมันเนื่องจาก
ค่ะ
Laser ขนาด
อืม
0.6 มิลลิเมตรเล็กกว่าปลายปากกาเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยทางเข้าเราก็จะเล็กประมาณ3มิลลิเมตร
ค่ะ
ซึ่งแผลหายไวมากนะครับแล้วก็ผิวกระชับได้ดี
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเจอคนไข้ที่อ้วนมากๆตัวใหญ่ๆผมก็จะใช้เทคนิคที่เป็น
ค่ะคุณหมอ
Ultrasound ก็คือใช้ตัวนี้
โอเค ตัวดึง
จริงๆตัวนี้ก็คือ Ultrasound Assisted Liposuction ซึ่งจริงมันก็เหมือนตัว Vaser เลยนะครับ
ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือพลังงานความร้อนที่เกิดจากท่อเนี่ยมันไม่ร้อนมากในความเห็นส่วนตัวของผมนะ
อืม ค่ะ
มันเลยทำให้ผมเนี่ย แคร์เรื่องของการ burn นะครับได้น้อยลงซึ่งตัวนี้ก็ทำให้ทำงานได้ไวขึ้นกรณีผมต้องการทำคนไข้ตัวใหญ่ๆแต่ก็จะเหนื่อยกว่าตัว
ค่ะ ค่ะ
Vaser เพราะต้องใช้แรงผมเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ อันนี้เหมาะกับฝรั่งไหมคะคุณหมอ
เหมาะกับคนใช่ครับคนไข้ที่เราต้องการแบบใช้ตัวใหญ่ๆออกมาหลายๆลิตรอะไรเงี้ยครับ
ไซส์ ตัวใหญ่อื ม ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องใหม่ที่ผมชอบมากก็คือเป็น
อีกตัวหนึ่ง
เป็น Body-jet นะครับ Body-jet ตัวนี้ก็จะเป็นการสลายไขมันดูดไขมันด้วยการใช้น้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็น WAL คือ Water Assisted นะครับ
ค่ะ
คือตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีการฉีดน้ำเป็นลักษณะ pulse นะครับทำให้ตัวไขมันหลุดออกอย่างนุ่มนวลพอหลุดออกนุ่มนวลเนี่ยข้อดีคือ 1 เนื้อเยื่อก็จะไม่ชอกช้ำมากนะครับ อันที่ 2 คือผมเล่นเรื่องเอาไขมันมาทำหน้าอกทำก้นอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยไขมันที่ออกมาก็จะมีคุณภาพที่ดีแล้วเราสามารถเอาเก็บนะมาทำใน
อ๋อค่ะคุณ อื ม
session เดียวกันคือปลูกถ่ายไขมันทำหน้าอกได้
ค่ะ อื ม
ซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากเลยตอนนี้นะ
ค่ะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่รู้จักกันคือ Bodytite
บริไทย
ก็จะเป็นเขาเรียกว่า RF เป็นคลื่นความถี่วิทยุเป็น
ค่ะ
RF Assisted Liposuction ซึ่ง ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการที่ทำในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของซอฟเนื้อเยื่อเนี่ยมันยืดหย่อนมากๆ
ค่ะ
อย่างเช่น คนไข้เพิ่งคลอดไปมีลายืแตก
อ
มีรอยแตก
ม
หรือว่าคนไข้ที่ฝรั่งที่ผอมๆเนื้อเยื่อหลวมๆนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้
ค่ะคุณหมอ
ในการทำให้หดกระชับนะครับส่วนการดูดทั่วไปเราก็จะมีตัวเล็กตัวเล่นก็เป็น Power Assistant อีกตัวหนึ่งในการดูดนะครับ
ค่ะ อืม ตัวห นึ่ง ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็มีเครื่องครบ
ค่ะคุณหมอ
เพราะว่าแต่ละเคสก็เหมือน tailor-made เราก็ต้องเลือกเคสที่มันทำให้ หมอผ่าตัด
อืม
สบายขึ้นอะไรเงี้ยไวขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วคนไข้ก็ได้ผลประโยชน์ที่เหมาะสมกับเขาด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นในการทำเนี่ยคุณหมอจะเลือกเครื่องให้เหมาะสมกับคนไข้ใช่ไหมคะว่าสภาพผิวเป็นยังไง
ใช่ อย่างเช่นบาง
ค่ะ
area อย่างเช่นใต้คางเนี่ยครับ
ค่ะ
เล็กมากเวลาผมทำเนี่ยคนไข้ต้องเราต้องการให้คนไข้มีdowntime
อืม
ที่น้อยมาก
ค่ะ
เราก็จะเลือกบางทีเราจะใช้ Laser เพราะรูเข้าก็จะเล็กนิดเดียว วันรุ่งขึ้น รูก็ปิดหมดแล้วไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยแล้วก็ผลของ Laser ทำให้ผิวหนังบริเวณนี้หดกระชับนั้นขอบหน้าก็จะมาชัด
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะมีที่เล่นนะมีแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็ใช้ผสมผสานกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นการ ดูดไขมันก็คือจะต้องเลือกเทคนิคที่เหมาะสมกับคนไข้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับใช่ครับ
เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลยค่ะว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาโดยประมาณเท่าไหร่
อ๋อ
เบาๆใช่ไหม
ผมจำได้ไม่หมดครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่แต่ก็เครื่องทุกตัว
ค่ะ
ผ่านมาตรฐานของอย.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะคุณหมอ
จะจำหน่ายด้วยบริษัทชั้นนำของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกเครื่องก็ราคา
<laughs> หลัก
สูงนิดนึงแต่ก็
หลักหลัก หลักหลายล้านดีกว่าเนาะคุณหมอเนาะก็
ครับแต่ก็เป็นเครื่องที่มาตรฐานโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะก็คุณหมอดนัยนะคะเป็นคุณหมอแบบอันดับต้นๆของพี่ที่ไว้วางใจเลยค่ะในเรื่องของการดูดไขมันนะคะประสบการณ์มากกว่า 20 ปีค่ะค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะดูดไขมันกับคุณหมอดนัยนะคะก็ติดต่อผ่านออฟฟี่ได้นะคะ Chiangmai Clinic Guide ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มา
ครับยินดีครับ
เยี่ยมชมเครื่องนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
คุณหมอ
อ๋อ ก็หนูกำลังจะพูดไง
อ่ะโอเคอ่ะ ต่อ
ยอดไปเลยค่ะคุณหมอ โอเคค่ะ